สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับ ด้านหลังที่ท่านเห็นนี่ คืออ่างเก็บน้ำห้วยอานะนะครับ เมื่อกี้ก็ไปคุยกับ พี่ๆน้าๆชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้รู้ความหมายจริง ๆ ของคำว่า อานะ มันแปลว่าอาบน้ำนะครับครั้งก่อนผมเข้าใจว่าเป็นน้ำหนักไม่ใช่นะครับ มันคือ ห้วยอาบน้ำภาษาอานะเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ แต่เมื่อกี้ผมจำภาษาถิ่น มีทั้งกะเหรี่ยงแล้วก็กะลางจำไม่ได้นะครับสำหรับอ่างนี้ ครับก็ออกเดินทางมาจากชัด pawai ตั้งแต่บ่าย2โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้อีก 20 นาทีก็จะ4โมงเย็น นะครับ ก็มาถึงนี่เพิ่งจะมาถึงได้สัก 10-20 นาทีนะครับ
โอเคไหม
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยอานะ หรือว่าห้วยอาบน้ำ แปลว่าอาบน้ำนะครับอานะ <laughs> รู้ความหมายจริง ๆ ของมันแล้วนะ <laughs> โอเคครับ มาดูผมตกปลานะครับ ถ้าได้สักตัวถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีนักตกปลาเรียกว่านักตกปลาท้องถิ่นนะครับ ก็คือเป็นชาวบ้านที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ปลาที่นี่ก็จะเป็นปลาเล็ก แล้วก็ปลาที่มีขนาดใหญ่นะครับ ปลาเล็กก็ได้แก่พวกปลาสร้อย ต่างๆ เหมือนที่ผมเคยมาครั้งก่อนๆนะครับ ก็เป็นพวกตะเพียนสร้อยตะกับ นะครับ ส่วนปลาใหญ่ที่นี่มีพิเศษนะครับ ก็จะมีกระโห้
Red ค่ะ
ปลากระโห้ที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่ก็ที่เคยเห็นภาพจาก ชาวบ้านนะครับ ก็ 19 กิโลนะครับสำหรับปลากระโห้ โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มาดูผมตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ อยากขึ้นมาเที่ยวนะครับ ก็เลยมาเรียกว่าสุด เลยนะครับ ของอำเภอสวนผึ้งสำหรับอ่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าอ่างผาชนแดนนะครับ หรือว่าบ้านโป่งแห้งนั่นแหละ โอเคครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ ผมด้านนี้คันเดียวเนาะ อันนั้นยายแกก็เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าไม่ค่อยหาดูได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือ นั่นนะเป็นไง เป็นไงครับร้องเพลงก๊อตจักรพันธ์ <laughs> ยายขอเพลงพิเศษโลโซหน่อยดิยาย เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่เรียกว่า บ้านๆนะครับ มีอาการนะของผมปั้นเทียมนะครับวันนี้เทคนิคคือการปั้นเทียมลงไปก่อน <laughs> อารมณ์ดีเนี่ยนะ ได้ปลาหรือยังอะยายบ๊ายบายละ
ว่ายังไม่ได้ตกเลยได้ปลาไม่ได้แล้วมั้ง
<laughs> ได้ยัง
ยังไม่ได้โตยายจะไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวหนาวแล้วอยากอาบน้ำไม่ได้
ก็เรียกว่าสนุกสนานกันไปนะครับ
เดี๋ยวก็หนาว
แล้วก็มีด้านสันเขื่อนนี่นะครับก็พอเย็นๆก็คือชาวบ้านเขาจะมากันนะครับ
ไม่เห็นเจ็บที่บ้าน
เห็นไหม
รักรักพี่หน่อยน้องนาเห็นใจพี่บ้าง
บรรยากาศนะครับน้ำเต็มปึงนะครับก็รู้มานะครับว่ายังไม่ได้มีการปล่อยน้ำนะครับ ก็เรียกว่า2 ปีแล้วนะครับที่ว่าอนะไม่ได้ปล่อยน้ำก็เพราะว่า ยังไม่ได้ซ่อมท่อนะครับท่อระบายน้ำที่ว่าระบายลงไปด้านล่างก็ไม่ว่าจะเป็นบ่อเก่ากลาง นะครับหรือว่าบ้านตะเคียนทองนะครับอนะเขาจะระบายให้นะครับ โอเคเดี๋ยวหามุมตั้งกล้องดีกว่าครับเอาไว้มาดูผมตกปลาดีกว่าสำหรับเย็นนี้นะครับถือว่า1ตัวก็ประสบความสำเร็จแต่ดูมีอาการแล้วนะ โอเคเอามุมนี้ละ นี่นะครับก็เรียกว่าเล็กๆลงไปนะครับถ้าปลาเข้ามาก็ ลุ้นให้เข้ากันแหละ <laughs> ไม่มีใครตกเลย
โอเคไหม
สอยขาวสอยหมดแข็ง อย่าตกใจดึงซะโอ้ยตาย ทำหรือเปล่าเนี่ย เอาผมไม่แห้วนะครับนี่
สุดยอด
ไอ้หนูมาเอาเลยมะ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นตะเพียนทองนะ นี่นะครับดูตัวชัดๆนะครับมันคือตะเพียนหางแดงผมไม่ได้นำกลับนะครับก็ ให้เด็กๆเขาไปกินนะครับ
น่ารักนะเนี่ยไอ้น้อง
หรือว่ากระแหปลากระแหแดง ตัวแรกนะครับมาแล้ว ตกใจ อ่ะ ปลาไปกิน ระวังรุดนะ <laughs> ตัวใหญ่ไหม อาได้เพียบเหมือนกันเลยครับ โอ้ยตะเพียนตัวดีนะครับเนี่ย
เขียนนี่
กินตอนเย็นหรือตอนคืนครับอา
รอ ไปตัวหนึ่ง
ลูกไปตวง ว่าไม่กินกลางคืนแล้วกิน
ที่กะวัน
ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ โอ้ตัวดีตัวดีตัวงาม แรงเยอะ อันนี้อธิบายนะครับมันคือปลาสร้อยขาวหรือว่าปลาสร้อย หัวแข็งนะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยอะนะ นะครับลักษณะรูปร่างเนี่ยก็จะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับปลานวลจันทร์นะครับอันนี้ดูกัน ชัดๆยืมของอาเขามาอธิบายเนาะ แล้วก็มาดูอีกตัว ของเราไม่แดกเรามีปลาอธิบายได้ อันนี้เป็นปลาที่เรียกว่าช่วงกลางวันนะครับเป็นตะเพียนทองนะครับก็มีขนาดนี้แล้ว นะครับในการกินค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ก็กลางคืนอะเท่าที่ถามดูไม่ค่อยเอานะครับแต่จะเป็นพวกปลาใหญ่ก็คือพวกปลาสวาย ปลานวลจันทร์ปลากระโห้ นะครับส่วนปลากระสูบอยู่ด้านท้ายนะครับอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำลำภาชีนะครับ ของห้วยอนะ นะครับถ้าใครจะมาตีปลากระสูบแล้วก็อันนี้คือเนี่ยรุ่นนี้นะ ก็คืออธิบายนะครับสำหรับช่วงเย็นนะครับของอานะเนี่ย มีสิทธิ์ได้ลุ้นปลาใหญ่นะครับแต่ว่าต้องเฝ้าแบบจริงจังอะ ถ้าเราไม่เฝ้าจริงจังอะไม่ได้ตัวนะครับ แล้วบางทีว่าผมวันนี้ก็ตัดสินใจมาเลยนะครับปกติจะอยู่ตามบ่อแถวๆบ้านนะครับ ก็เนื่องจากนั่นแหละ ภารกิจการงาน อะไรประมาณนี้นะครับ ระยะหลังถึงไม่ค่อยได้ออกมาทัวร์นะครับวันนี้ตัดสินใจออกมาทัวร์ตอนบ่าย 2:30 เลย นะครับก็เลยมีเวลาค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับก็เห็นตามภาพนะครับก็ได้ปลาแค่ตัวเดียว นะครับตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าผมเลยมาอธิบายก่อนนะครับก่อนที่ว่ามันจะมืดเดี๋ยวมันจะไม่มีแสงแล้วก็ จะไม่ได้อะไรจากผม นะครับ ก็พอดีว่าขอยืมคำพูดของหมอปลาแกมาหน่อยนะครับเพราะแกพูดให้แง่คิดได้ดีมากเลยนะครับว่าทำไม แกถึงไม่เปิดรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า กลัวเรื่องที่ว่าเงิน มันจะเปลี่ยนคนนะครับผมเองเช่นกันนะครับ ก็คิดเหมือนแกนะครับก็คือไม่อยากเปลี่ยน นะครับหากมีเงิน หลายๆคนใกล้ๆตัวผมนะครับพอมีเงินมีฐานะ นะครับก็เริ่มเปลี่ยนไปพฤติกรรมก็เริ่มเปลี่ยนนะครับก็ บางคนก็ฟู่ฟ้าใช้ชีวิตหรูหราขึ้นสำหรับผมเองก็ เรียกง่ายว่าติดดินนะครับ มาม่าไข่ทอดอะไรประมาณนี้ปลาทอดตัวเดียวกินได้หมด นะครับไม่ได้ยุ่งยาก กับชีวิต นะครับจึงถึงได้ทำช่องแบบนี้นะครับถึงได้ว่าไม่ได้หวัง ผลประโยชน์นะครับที่ว่าจะเป็นเพราะกลัวเหมือนกันว่า มันจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นอีกคนหนึ่ง ก็พามาสัมผัสธรรมชาตินะครับป่าที่นี่นะครับก็จะเป็นเรียกว่า ป่าดิบแล้งนะครับไอความรู้พวกนี้เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยเป็น เขาเรียกว่าผู้พิทักษ์ป่ามาก่อน นะครับดิบแล้งดิบเขานะครับ <coughs> มันแบ่งตามสภาพที่ว่า อยู่บนเขาเนี่ยมันจะเป็นดิบแล้งแต่ระหว่างหุบเขาอ่ะมันมีความชุ่มชื้นนะครับจึงเรียกว่าดิบเขาดิบชื้น นะครับก็มีความสมบูรณ์นะครับทั้งสัตว์ป่าทั้งพันไม้ ทุกอย่างนะครับ เราดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลเรานะครับ ทุกเรื่องนะครับผมยืนยันนะครับ เราต้องช่วยกันรักษาสมดุลและก็ธรรมชาติไว้ วันนี้พามาสัมผัสกับวิถีไม่ได้เน้นว่าเรื่องได้ปลานะครับเพราะว่าผม บอกแล้วว่าบ่อแถวบ้านอ่ะผมสามารถสรรหาหมาย อาจจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีทำให้ได้ดูนะครับก็เพราะ คนเราก็แบบนี้แหละครับมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ผสมผสานกันไป ในบางมุมผมอาจจะไม่ดีในบางมุมผมอาจจะดี <coughs> ก็เดี๋ยวสู้ต่อสักพักนะครับ ก็รอดูเรื่อยไปแต่ผมก็จะพูดเพราะว่ามันเห็นว่าใกล้จะหมดแสงไงก็เลยว่า ควรปิดกล้องไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับก็ถ้ามีโอกาสได้ออกมาเที่ยวไปอ่างไหนอีกก็จะพาไปสัมผัส แบบเจาะลึกเลย นะครับสำหรับนักตกปลารุ่นใหม่ๆก็นำความรู้ไปใช้ได้ นะครับเทคนิคตะกร้อเทียมถือว่าได้ผลนะครับสำหรับอ่างนี้แต่เพราะว่า 1 เราไม่ได้ตีบ่อย 2 คันน้อย จำนวนน้อยคันก็ได้ตีผ่าให้ได้ดูนะครับมันก็กินนะครับสำหรับเหยื่อสูตรวันพีซ ก็ตามที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ ลองนำไปทำนำไปเล่น เพราะเหยื่อตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะโยนให้ที่นี่ได้กิน ก็เรียกง่ายๆว่าสร้างความคุ้นเคยกับเหยื่อของผม เผื่อมีโอกาสข้างหน้าได้มาก็จะมาแล้วก็ แต่ผมว่าสำหรับอ่างเก็บน้ำอานะเนี่ยเหมาะสำหรับชิงหลิวนะ ตอนที่ผมมองดูอะเพราะว่าน้ำมันข้างหน้าหน่อยเดียวนี่ก็5 เมตร 6 เมตร โอเคเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าแต่ผมจะอยู่ต่อสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วค่อยกลับ เพราะว่าเดินทางนี้ค่อนข้างไกลทีเดียวก็เรียกว่า40กว่ากิโลนะครับ จากบ้านผมมาเนี่ย โอเค